กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบปะกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel วันนี้สาวเอื้องจะมากินซอยจุ๊เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Everybody on the world มาซาซิมิ with me <laughs> ซาซิมิเด้อจ้า มาจ้า มากินกับสาวเอื้องเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์สาวเอื้องนำแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามารับชมสาวเอื้องกัน <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่ได้ซอยเด้อจ้า สาวเอื้องสิมาหั่นสดๆเลยเด้อจ้า สิกินได้หลายปานใด <laughs> ลูกสาวก็ยังบ่ทันนอน มาเด้อจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า น้ำจิ้มข้นๆแซ่บๆนัวๆเลยจ้า อันข้าวคั่ว คั่วหอมๆ แล้วก็ใส่ผักชี ใส่ผักหอม ใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ <laughs> ผงชูรส น้ำปลา <laughs> มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเลยจ้า น้ำจิ้มจวดจัด เดี๋ยวสาวเอื้องไว้นี่ก่อน ผักเคียงๆสาวเอื้องก็มีที่เห็นนี่เด้อจ้า สาวเอื้องบ่รู้จักอันชื่อเด้อจ้า นี่จ้า แล้วก็มีผักกะหล่ำมะระขมของสาวเอื้อง สาวเอื้องบ่รู้จักชื่อคือกันเด้อจ้า ตั้งชื่อเอง แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ แล้วก็มีผักชีเนาะ แล้วก็มีถั่วแขกนะคะ แล้วก็มีแรดิชนะคะ <laughs> แล้วก็มีอันนี้เด้อจ้า อันสาวเอื้องก็บ่รู้คือกัน มันว่ามันคล้ายกันบ่แม่ อันนี้มันคล้ายๆผักอันนั้นแหม ผักลืมผัว <laughs> ผักลืมผัว <laughs> ลืมได้จักมื้อ <laughs> แล้วก็มีพระเอกของสาวเอื้องนะคะ ฮาบาเน เอ้ย มันไม่ใช่ฮาบาเนโร่นะคะ เปปเปอร์ ความเผ็ดระดับ top 10 on the world คือกันนะจ้า spicy too much ลูกโดด spicy very spicy ของสาวเอื้องนะจ้า นี่ สาวเอื้องบ่มีพริกอันบ้านเฮาเด้อจ้า อันพริกสดอันบ้านเฮาเนาะ อันสาวเอื้องก็สิเอา สาวเอื้องมักเผ็ดเด้อจ้า สาวเอื้องก็สิเอาพริกอันนี้ล่ะมากิน มากัดแกล้ม มาจ้า มาจวดกับสาวเอื้องเด้อจ้า จวด จวดๆเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เสียงลูกสาวนี่เด้อจ้า มีดมันหั่นโดนกะบ่ค่อยเข้าเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเลยจ้า หั่นคาเขียงเลย <laughs> หั่นโลด ตอนหนากว่าจะกินได้บ่ล่ะ ลองหั่นแบบลูกเต๋ากินคือเขาเจ้าเบิ่ง ลูกเต๋าก็บ่กล้าหั่นหลายเด้อจ้า มันบ่เข้าแล้วจ้า อันมีดอันนี้แหม คล้ายๆมีดพลาสติก ซื้อมาใหม่ๆมันก็เข้าอยู่ดอก หั่นเทื่อแรก พอนานๆไปมันไม่เข้าค่ะ มันไม่คม แต่บาดมือมัน <laughs> คือสิอันรัวไปเทื่อเดียวเลยเนาะ <laughs> ถ้าบาดมือเฮามีดบ่เข้า หั่นบางๆนะคะ สาวเอื้องชอบบางๆ แต่ก็สิหนาอยู่จ้า มีดบ่เข้า เอาหั่นไปกินไปนำเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า พี่น้องทั้งทางไทยทาง สปป.ลาว กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่บ่กินดิบเด้อจ้า มาจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องจ้า น้ำจิ้มรสเด็ด ขมๆ ใส่ใบมะกรูดมันก็ขมแล้วนะคะ แจ่วสาวเอื้อง สำหรับคนอยู่ต่างประเทศ กัดโลด จะได้ยินเสียงลูกสาวเนี่ยเด้อจ้ะ ลูกสาวยังบ่ทันนอน ตั้งแต่หัววันอยู่จ้ะ 6 โมง 6 โมงก็มืดแล้ว 4-5 โมงก็มืดแล้วจ้ะ ลองอัน 4 คูณ 4 เบิ่งกันนะ ซอยแบบลูกเต๋า ผักมะระ ผักมะระขม โต๊ะสูง ผักสะระแหน่ จวด เผ็ด พริกอันนี้มันบ่ได้เผ็ดเลย รวดเดียวเลยจ้ะ มันสิเผ็ดขึ้นมาทีแบบช้าๆ Spicy after slowly. <laughs> ผักอีหยังอันเขาเจ้า <laughs> เอามาโชว์แหม อันสาวเอื้องก็เห็น แต่ว่าเขาเจ้าบ่กินจักเทื่อ สาวเอื้องสิเอามาลองเบิ่งกันนะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตสาวเอื้องเลยจ้ะ ว่ามันกินได้บ่ คือเห็นแต่เขาเจ้าเอามาโชว์แท้ ซาซิมิ เอามาโชว์แล้วก็บ่กิน สาวเอื้องคิดว่ามันก็น่าสิกินได้ ลองกินเบิ่ง ครั้งแรก คล้ายๆ กันค่ะ ทาน คล้ายๆ ผักอันนั้นไหม เสิร์ชหาทางไหนเนาะ บ้านเฮาไหม กินกับขนมจีนไหม กินคล้ายกันเลย เหมือนกันเลย จวด <laughs> ร่วง ลูกโดด ลองเนื้อดิบกับซอยจุ๊เบิ่งกันนะ <laughs> เกือบกัดมือเจ้าของนี่ล่ะ แซ่บ หมดแล้วบ่ ยังอยู่จ้า ตอนหนาอยู่เด้ ผักมะระขมสาวเอื้อง ขมอีหลีเด้อจ้า บ่ได้ขี้ตั๋ว ลองซื้อมากินเบิ่งจ้า <laughs> ขมคือมะระ ว้าย ขม ขมแฮง ซอยก่อนจ้ะ ซอยคาเขียงโลด น้ำจิ้มข่อย ใส่ข้าวคั่วหลายๆ คุยกันไปโลด เต็มปากเต็มคำ โอ้ย ผักม้วนใส่ <laughs> แซ่บแซ่บ บ่แม่นแซ่บธรรมดา สาวเอื้องพาแซ่บนะจ๊ะ ข่อยเสียดายหมากพริกข่อย แรดิช ม้วน หั่นแบบลูกเต๋า มีดข่อยก็บ่เข้าแหละ แกะออกจากกล่องมือเดียว มันคือคมแท้ โอ้ย ผักอิหยังน้อ เขาเจ้าเอามาโชว์ เขาเจ้าคือบ่กิน ลองพันเบิ่งนะ กินคล้ายกัน ชื่อหยังบ่รู้ล่ะ ว่าแต่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ต ข้อยก็ซื้อมากินโลดล่ะ กัดลูก เนื้อเกือบกิโล เอลิเชียแม่ง เอ้ย ข่อยกำลังแซ่บ โอ้ย แซ่บดี เผ็ด โอ้ย เผ็ดจวด กะหล่ำขมข่อย คุยแจ่ว เผ็ดเผ็ด นั่งโต๊ะสูงเด้อจ้ะ มื้อนี้จ้ะ สาวเอื้องนั่งโต๊ะลูกสาว ยังบ่ทันอิ่มอยู่ แม่ก็ฟ้าว ลองพันผักสะระแหน่ หนาๆ เลยค่ะ กัดลูกโดดพร้อม เผ็ด เผ็ดเด้อจ้านี่ โอ้ย เผ็ด เผ็ดยังแซ่บอยู่ สาวเอื้องพาแซ่บนะคะ น้ำตาข่อยไหลแล้วบัด ผักอิหยังก็บ่รู้ชื่อมันน่ะ เห็นแต่เขาเจ้าเอามาโชว์อันซาซิมิ บ่เห็นกินจักเทื่อ ข้อยจะกินให้เบิ่ง นี่ล่ะ เขาเจ้าขายอัน แต่ถ้าเห็ดข้อย ถ้าไปเก็บมาข้อยก็บ่กล้ากินเนาะ เผ็ดแฮง น้ำตาข้อยไหล Very spicy. เนื้อโล เกือบโลหนึ่งเนาะจ้ะ เหลือหน่อยหนึ่ง ไปแล้วจ้า